เอ่อ รังของผึ้งชันโรงนะครับ แบบที่มีใช้งานกันอยู่ ส่วนใหญ่นะครับ โดยทั่วๆไปเลยเนี่ย ก็จะเป็น ลักษณะของ รังไม้นะครับ รังที่ทำจากไม้ แล้วก็จะเป็นแบบ แบบตั้งพื้นนะครับ คือจะต้องวางอยู่บนแท่น อาจจะเป็น แท่นเสาปูนนะครับ หรือ ทำเป็นแท่นไม้วางนะครับ แต่ที่ผมนำมาใช้เนี่ย ผมก็วางอยู่บน ถังนะครับ วางอยู่บนถัง ซึ่งจากที่ทดลองเลี้ยงนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะพบว่ามี จิ้งจกนะครับ มารอ มารอที่จะ กินผึ้งที่ บินเข้าออกนะครับ แล้วก็เป็นข้อที่เราเห็นนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่า มันจะต้องหาที่วางนะครับ หรือ มีแท่นรองรับนะครับ ซึ่งผมก็เลยจะมาลองทำ รังผึ้งแบบใหม่นะครับ ที่ เป็นแบบแขวนนะครับ โดยใช้ กล่องของตู้ ที่ใส่พวกคอนโทรลไฟอะครับ ซึ่งก็จะ มีวางขายอยู่ทั่วไปนะครับ ตามท้องตลาดนะครับ ใบนี้นะครับผมก็เลือกมา ในขนาด เอ่อ ความกว้างอยู่ที่ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เซนนะครับ แล้วก็ ความยาวอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เอ่อ ความยาวอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง เซนนะครับ แล้วก็ลึกอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตรนะครับ ราคาที่ซื้อมานะครับ ก็สั่งซื้อจากทางเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ รวมค่าส่งนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ครับ เปิดฝามานะครับ เราก็จะเจอว่าด้านในเนี่ย จะมีแผ่นพลาสติกนะครับ ก็หนาพอสมควรนะครับ อยู่แผ่นหนึ่งนะครับ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ จริงๆก็เจาะจงนะครับ เลือกเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าต้องการแผ่นนี้ครับ ที่เขาจะแถมติดมาด้วยนะครับ ครับ ด้านในก็กว้างขวางนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ถือว่าแคบนะครับ ที่ผมเลือกเป็นขนาดนี้ ขนาดเท่านี้นะครับ ก็เพราะว่าต้องการที่จะทำเป็นรังแบบสองชั้นนะครับ คือชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นที่อาศัยนะครับของผึ้งทั้งหลายนะครับ แล้วก็ชั้นบนเนี่ยก็เผื่อไว้ว่าจะใช้เป็นชั้นที่สำหรับเก็บน้ำหวานนะครับ เวลาที่เราต้องการที่จะเก็บน้ำหวานนะครับ ในกรณีที่ผึ้งเขาสร้างชั้นน้ำหวานไว้อยู่ด้านบนสุดนะครับ เราก็สามารถที่จะเก็บน้ำหวานได้ง่ายๆครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปรบกวนส่วนที่เป็นส่วนที่ผึ้งเขาอาศัยกันอยู่ครับ แล้วก็จะมีนะครับ เอ่อ ตัวนี้นะครับจะเป็นกล่องใสนะครับ ที่ก็หาอยู่นานนะครับว่า เอ่อ จะซื้อได้จากที่ไหนนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะกล่องใสแบบนี้ทั้งหกด้านนะครับ กล่องนี้นะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ เอ่อ กว้างประมาณ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ยาวเนี่ย สิบหก ความสูงอยู่ที่ สิบ นะครับ เซนติเมตรนะ ก็ถือว่าอยู่ในขนาดที่ใกล้เคียงกับส่วนที่เราวางแผนไว้ว่าจะ จะทำนะครับ จะทำเป็นชั้นสำหรับเก็บน้ำหวานในวันข้างหน้านะครับ อ่ะ ตัวนี้นะก็จะเป็นส่วนของกล่องใสนะครับ ที่ซื้อมา เดี๋ยวไปดูเลยนะครับว่าวิธีการทำนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็จากแผ่นพลาสติกนะครับ ที่เขาให้ไว้อยู่ด้านในของกล่องที่เราซื้อมานะครับ ครับ เราก็จะตัดออกมาเป็นสามส่วนนะครับ ก็ส่วนนี้ก็จะใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนนี้คือส่วนที่เหลือนะครับ ด้านบน แล้วก็ส่วนนี้คือส่วนที่เหลืออีกส่วนหนึ่งนะครับ อ่า นะครับ ที่เราต้องการคือชิ้นนี้นะครับ แล้วก็เศษสองชิ้นนี้เดี๋ยวเรานำมาใช้ประโยชน์ต่อได้นะครับ นะครับ ชิ้นนี้นะครับที่เราต้องการนะครับ เนี่ยลักษณะก็คือเราก็จะวางขั้นไว้แบบนี้นะครับ เนี่ยเพื่อเป็นตัวรองของกล่องใสนี้นะครับ เนี่ย ซึ่งผมต้องการนำกล่องใสเนี้ย ไว้สำหรับเป็น ชั้นใส่น้ำหวานนะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับ ตัวสี่เหลี่ยมชิ้นเล็กนะครับ เราก็แบ่งเป็นสี่ส่วน ลักษณะแบบนี้นะครับ เราลองประกอบชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับ เข้าไปดูนะครับ เราก็จะได้ตัวนี้เนาะ แผ่นใหญ่สุดนะครับ ก็จะเป็นแผ่นที่ใช้ รองกล่องใสนะครับ แล้วก็ ชิ้นส่วนที่ตัดออกมาจาก แผ่นเล็กสี่ส่วนนะครับ สองส่วนชิ้นเล็กเนี่ยก็จะอยู่ด้านซ้ายขวานะครับ แล้วก็ ตัวแผ่นที่เป็นแผ่นยาวนะครับ เห็นไหม อันเล็กครับ เราใช้เป็น คานกลางนะครับ แล้วก็ สองแผ่นใหญ่นะครับ ที่ได้มาจากเศษของ ตัวสี่เหลี่ยมชิ้นเล็กนะครับ ที่แบ่งเป็นสี่ส่วนเนาะ สองส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายขวานะครับ จะเป็นตัว เหมือนกับประคองครับ ประคองกล่องใสนะครับ ด้านซ้ายและขวานะครับ โอเค ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมา ต่อเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกสองสิ่งนะครับที่ต้องใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขวดน้ำ ก็ที่เรา กินหมดแล้วนะครับ เนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่ที่ผมใช้เลือกใช้ก็คือจะเป็นเนี่ย แผ่นใส เอ สี่ นะครับ ก็เป็นแผ่นใส เอ สี่ ปกติทั่วไปที่มีขายอยู่ใน ร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ซื้อมา สองแผ่นห้าบาทนะครับ อันนี้ก็ ทำการเจาะรูนะครับ แผ่นรองนะครับ ผมเจาะไว้ห้ารูนะครับ เนี่ยแล้วก็เจาะรูกล่องใสห้ารูนะครับ ก็ตำแหน่งเดียวกัน กับ รูที่ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เวลาใส่แล้วมันก็จะได้ ตำแหน่งรูนะครับ ก็จะใกล้เคียงกันนะ แล้วก็ตัวนี้ ตัดฝาขวด น้ำดื่มนะครับ แล้วก็เจาะรูด้านข้างนะครับ ผมเจาะด้านขวาของกล่องนะครับ ด้านล่าง เดี๋ยวเราไปประกอบเข้ากับ ตัวกล่องเลยนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบ ชิ้นส่วนทั้งหมดเสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นะครับ ตัว ฐานรองนะครับ แล้วก็จะมีตัวค้ำยันนะครับ อันนี้ผมก็ใช้กาวแท่งนะครับ แล้วก็เป็นปืนยิงกาวนะครับ ในการประกอบติดชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับ นะครับ ตัว ประคอง กล่องใสนะครับ นี่ก็ด้านข้างนะครับ ตอนนี้ก็ลองนำ กล่องใสมาใส่นะครับ จุดประสงค์คือเราต้องการที่จะสามารถ ถอด กล่องใส เข้าออกได้นะครับ ในกรณีที่ วันข้างหน้าเนี่ยเราต้องการเก็บน้ำหวานจาก ส่วนที่อยู่ด้านบนนะครับ ที่เป็นชั้นสองเนี่ยครับ วันนี้รูก็จะถึงกันนะครับ ประกอบแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบ ให้มันสไลด์ถอดเข้าออกได้นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ก็มีเจาะรูนะครับ สำหรับเตรียมที่จะ แขวนลวดนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะแขวนตำแหน่งสูงต่ำแค่ไหนเลยนะครับ ครับ สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น แผ่นใสนะครับ เราก็ตัดตามขนาดนะครับ เนี่ย ก็วางเข้าไปมันก็จะวางพอดี ครับ ตัดมุมนิดนึงนะครับ เนี่ย ตัดมุมให้มันโค้งหน่อยนึงนะครับ ทั้งสี่มุมนะครับ เนี่ย ก็จะวางปิดพอดีนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวค้ำที่เราจะใช้ ชันนะครับ ยารอบสำหรับ ส่วนที่จะเป็นส่วน สำหรับตัวผึ้งนะครับ ในชุดแรกเนี่ย ในช่วงแรกนะครับ เราก็ ให้ผึ้งเขาอยู่ในชุดนี้ก่อนนะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องปิด ถ้าเวลาเราใช้นะครับ เราก็ต้องปิด นำสกอตเทปนะครับ มาปิดรูที่ นะครับ ก็นำสกอตเทปนะครับ มาปิดตำแหน่งรูที่ ที่เราเจาะไว้นะครับ ที่ตรง กล่องใสนะครับ เพื่อไม่ให้เขาขึ้นมานะครับ ให้อยู่ด้านล่างข้างในก่อน ถ้าเต็มแล้วเนี่ยเราค่อย แกะสกอตเทปนะครับ เพื่อให้เขาขึ้นมาด้านบนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่า กล่องที่ทำไว้ กล่องแรกเลยนะที่เป็นต้นแบบนะครับ เรา ใช้ในลักษณะไหนนะครับ กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องแรกเลยนะครับ ที่ทำไว้นะครับ แล้วก็มีการ แยกขยาย ผึ้งเข้าไว้อยู่หนึ่งชุดแล้วนะครับ เนี่ยอันนี้ผมก็ มาแขวนห้อยไว้นะครับ กับ ตัวคือของหลังคาบ้านนะครับ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะนำไป แขวน หรือ ห้อยตามต้นไม้นะครับ ในสวนได้เลยนะครับ ไม่ต้องมี เสาหลักรองหรือว่าตัวแท่นรองนะครับ งบประมาณที่ใช้ทั้งหมดนะครับ เฉพาะค่าวัสดุนะครับ ก็ อยู่ที่ประมาณไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ ครับ แต่ว่าเข้าใจว่ามันน่าจะใช้ได้คงทนเลยนะครับ อันนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นด้านในนะครับ ก็มีการ แยกขยายผึ้งไว้ แล้วก็ ทดลองแล้วนะครับ ผึ้งเขาก็สามารถอยู่แล้วก็ ตัวนางพญาเนี่ยสามารถออกไข่ได้จริงครับ นี่ตัวนางพญาอยู่นี่